เปิดโพสต์สุดท้าย อ่านโพสต์สุดท้ายของหญิงจุฬาลักษณ์เขียน อวยพร วันเกิดให้ลูกสาวอ่านแล้วเศร้าในหัวใจที่สุด หลังครอบครัวแจ้งข่าวการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงสาวหญิง จุฬาลักษณ์อิสมาโลน หรือหญิง จุฬาลักษณ์กฤตยรัตน์ผ่านทางอินสตาแกรมและได้แจ้งกำหนดวันสวดพระอภิธรรม และวันฌาปนกิจไว้อย่างเป็นทางการหลายคนทราบข่าวต่างเข้ามาแสดงความเสียใจ และร่วมไว้อาลัยกันอย่างมากมาย ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตทางบุคคลใกล้ชิด พี่ยาหยีช่างแต่งหน้าประจำตัวของหญิง จุฬาลักษณ์ได้แจ้งว่าหญิงเสียชีวิตเมื่อช่วงเวลาตี 3พร้อมกับบอกเล่าอดีตนักแสดงสาวเคยเข้ารับการรักษามะเร็งเต้านมแต่เจ้าตัวไม่ได้บอกใคร เพราะไม่อยากให้ทุกคนเศร้า ทั้งนี้เมื่อได้ย้อนไปดูโพสต์สุดท้ายในอินสตาแกรมของหญิง จุฬาลักษณ์เป็นการอวยพรวันเกิดน้องแองเจลิน่าลูกสาวสุดที่รักเพียงคนเดียว Happy birthday my dear Angelina. I love you from the moon and back. I love you forever and ever. Wish all the best and great thing to your life. Mommy love you so much. สุขสันต์วันเกิดแองเจลิน่าลูกรักของแม่แม่รักลูกมากเหลือเกิน รักเธอมากกว่าชีวิตของตัวเองเสียอีกแม่จะรักลูกตลอดไปขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ในทุกสิ่งที่ลูกทำแม่รักลูกมากนะคะ